สวัสดีค่ะเพื่อนทุกคน เอค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amy Lifestyle ในนิวซีแลนด์นะคะ และขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ต่างประเทศด้วยนะคะ วันนี้นะคะเอมีประสบการณ์ดีๆจะมาแชร์ให้เพื่อนได้ฟังกันเช่นเคยค่ะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเอเคยทำคลิปอยู่หลายๆคลิปนะคะ เกี่ยวกับการมาทำงานประเทศนิวซีแลนด์แชร์ประสบการณ์โดยตรงของเอนะคะ และมีเพื่อนๆสนใจนะคะ อยากจะมาทำงานนิวซีแลนด์อย่างมากเลยนะคะ แล้วก็สอบถามเอเข้ามาว่าอยากจะมาทำงานเนี่ยเราจะหานายจ้างได้อย่างไรสมัครงานได้ที่ไหนนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเอเคยทำคลิปอยู่คลิปหนึ่งนะคะ เป็นคลิปแนะนำช่องทางการมาสมัครงานที่นิวซีแลนด์นะคะ เพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้นะ ซึ่งคลิปนั้นนะคะจะเป็นการแนะนำช่องทางหลาย ๆ ช่องทางเลยนะคะ ทั้งคนต่างชาติประเทศอื่น แล้วก็ทั้งคนไทยในนิวซีแลนด์ คนไทยที่อยู่ต่างประเทศ คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ สามารถที่จะหางานในช่องทางเหล่านั้นได้ แต่วันนี้นะคะเอจะมาแนะนำมาเน้นช่องทางหลักๆนะคะ ให้เพื่อนได้ฟังกันอีกที จะเป็นช่องทางหลักๆที่ส่วนใหญ่แล้ว นายจ้างจะประกาศรับสมัครรับคนไทยนะคะ และส่วนมากจะเป็นนายจ้างประกาศรับสมัครเองนะคะ เป็นช่องทางที่เน้นประกาศหารับสมัครคนไทยทั้งในประเทศไทยแล้วก็ทั้งคนไทยในนิวซีแลนด์นะคะ จะรับสมัครแต่คนไทยเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพราะว่าช่องทางอื่นๆนะคะ ที่เคยทำแนะนำมาเนี่ยจะเป็นช่องทางที่ประกาศโดยทั่วๆไปก็คือทั้งคนนิวซีแลนด์ทั้งต่างชาติประเทศอื่น ทั้งคนไทยรวมๆกันนะคะ อาจจะเป็นการยากที่เพื่อนๆจะหาสมัครงานนะคะ และวันนี้จะเน้นช่องทางที่สำคัญสำคัญที่เพื่อนๆสามารถที่จะสมัครงานได้ง่าย ๆ กันค่ะ เพราะว่าจะประกาศรับจากนายจ้างคนไทยเองเลยนะคะ เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ก็จะพูดคุยกันง่ายกว่าในการที่เราจะไปหาช่องทางในการรับสมัครที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ช่องทางแรกเลยนะคะ เป็นเพจคนไทยในนิวซีแลนด์นะคะ เพจที่ตั้งขึ้นมาจากคนไทยที่อาศัยอยู่ในนิวซีแลนด์ ซึ่งมีหลาย ๆ เพจด้วยกันนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะเอก็เคยทำไว้นะคะ และในวันนี้นะคะเอก็จะมาเน้นนะคะ เน้นเพจ Facebook เพจหนึ่งที่นิยมหางานในนี้กันอย่างมาก แล้วก็นายจ้างนิยมที่จะประกาศรับสมัครงานในเพจนี้มาก ๆ ค่ะ ก็จะเป็นเพจที่ชื่อว่าคนไทยในนิวซีแลนด์ Thai New Zealand Community นะคะ เพจนี้นะคะเป็นเพจหลักๆเลยนะคะ ที่มีคนติดตามมีคนที่อยู่ในกลุ่มเป็นจำนวนเยอะมากๆ ก็เอจะมาเน้นให้เพื่อนๆได้ฟังเพจนี้แล้วกันนะ เพราะว่าเพจนี้นะคะมีการประกาศรับสมัครงานนะคะ ค่อนข้างหลากหลายอาชีพ แล้วก็มีการประกาศอยู่บ่อยๆ ครั้งนะคะสำหรับนายจ้างคนไทยนะคะที่ประกาศรับสมัครงานโดยตรงนะคะ จากตัวนายจ้างเองนะคะ และเพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าถึง ในเพจนี้ได้ง่ายนะคะ แล้วก็พูดคุยโดยตรงกับนายจ้างได้ง่าย ๆนะคะ เขาอาจจะต้องการคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็คนไทยที่อยู่ในนิวซีแลนด์เพื่อนก็ต้องพูดคุยสอบถามกันนายจ้างนั้นนะคะว่าเราสามารถที่จะสมัครงานจากประเทศไทยได้ไหมนะคะ ส่วนรายละเอียดการสมัครงานนะคะ ก็พูดคุยกับนายจ้างโดยตรงได้เลยนะคะเขาต้องการพนักงานในตำแหน่งนี้ต้องการคุณสมบัติอะไรบ้าง เอกสารอะไรบ้าง แล้วก็ส่งเอกสารให้นายจ้างดูโดยตรงได้เลย ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นช่องทางที่คนไทยนะคะ ส่วนใหญ่จะมาหางานในช่องทางนี้กันเยอะเลยนะคะ เพจที่คนไทยนิยมที่จะเข้ามาในกลุ่มนี้มากๆเลยนะคะ ก็จะมีเพจคนไทยในนิวซีแลนด์นะคะ เพจคนไทยในเกาะใต้ เพจคนไทยในโอ๊กแลนด์นะคะ แล้วก็เพจคนไทยในเวลลิงตัน ซึ่งเพจเหล่านี้นะคะ เป็นที่นิยมนะคะที่มีคนติดตามเป็นจำนวนมาก และจะขอย้ำเพื่อนๆอีกนิดนึงนะคะว่าบางเพจนะคะเขาอาจจะให้บุคคลนั้นนะคะที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์เข้ากลุ่มได้อย่างเดียวนะคะ อาจจะไม่รับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆลองเช็คเพจ Facebook นั้นนะคะ ว่าเขาต้องการคนไทยในประเทศไทยเข้ากลุ่มหรือเปล่านะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะหางานจากประเทศไทยมาทำงานที่นิวซีแลนด์นะคะ เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้ามาขอ add เข้ากลุ่มนะคะ ลอง add เข้ากลุ่มดูนะคะ เขาอาจจะมีให้กรอกคำถามนิดนึงนะคะ แต่เอก็คิดว่าเพจนี้นะคะเขาจะสามารถรับ add คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยนะคะ สามารถเข้ามาดูข่าวสารข้อมูลต่างๆ ได้ เพราะว่าเพจนี้เป็นเพจที่ค่อนข้างใหญ่นะคะ มีการแชร์ข่าวสารต่างๆ ให้คนไทยได้ดูซะเป็นส่วนใหญ่นะคะ เพจนี้สามารถที่จะหางานได้ง่ายนะคะ เพราะว่ามีการประกาศรับสมัครงานในเพจนี้ค่อนข้างเยอะเลยนะคะ แล้วก็อาชีพหลักๆที่เขาประกาศรับนะคะ ก็จะมีพ่อครัวไทยนะคะ มีอาชีพนวดนะคะ มีพนักงานเสิร์ฟ มี kitchen hand นะคะ มีพนักงานหน้าร้านนะคะ มีหลายตำแหน่งเลย เพื่อนก็สามารถลองเข้ามาสมัคร ลองเข้ามาดูในเพจนี้ ก็ติดต่อกับนายจ้างพูดคุยกับนายจ้างดูนะคะ เขาอาจจะรับสมัครคนที่อยู่จากประเทศไทยมาทำงานก็ได้ค่ะ ช่องทางต่อมานะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นของคนไทยจัดทำขึ้นในประเทศนิวซีแลนด์เช่นเดียวกันนะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่คนไทยนิยมเข้ามาดูในเว็บไซต์นี้มากๆเช่นกัน เพราะว่ามีการแชร์ข่าวสารข้อมูลต่างๆนะคะ แล้วก็มีการประกาศรับสมัครงานด้วยนะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีชื่อว่า thainz.co.nz นะคะ เป็นเว็บไซต์ที่มีการแชร์ข่าวสารข้อมูลต่างๆนะคะ จะเป็นข่าวในประเทศนิวซีแลนด์แล้วก็เป็นข่าวสารข้อมูลที่จากประเทศไทยด้วยนะคะ ก็ส่วนมากจะเป็นการแชร์ข้อมูลนะคะ ให้คนไทยที่อยู่ในประเทศนิวซีแลนด์ได้รู้ข่าวสารกันนะคะ และคนไทยที่อยู่ในประเทศไทยก็สามารถเข้ามาดูข่าวสารในเว็บไซต์นี้ได้เช่นกันค่ะ เว็บไซต์นี้นะคะ เขาจะทำขึ้นเป็น magazine อยู่ในเว็บไซต์นะคะ มีข่าวสารมากมายนะคะ รวมถึงการประกาศรับสมัครงานด้วย จะมีหน้าหนึ่ง ที่มีการประกาศรับสมัครงานตำแหน่งต่างๆนะคะ อาจจะมีทั้งอาชีพเชฟ อาชีพนวด มีหลาย ๆ อาชีพอยู่ในนั้นเลยนะคะ แล้วก็มีข่าวสารประเภทอื่น ๆ ด้วยนะคะ
เมื่อเพื่อนๆเข้ามาในหน้าเว็บไซต์นี้นะคะ thainz.co.nz นะคะ ก็จะเป็นแมกกาซีนแบบนี้เป็นนิตยสารเล่มหนึ่งนะคะ ที่ทำขึ้นในเว็บไซต์ที่อยู่ในนิวซีแลนด์ค่ะ ก็จะชื่อว่า Thai NZ นี่นะคะ ในหน้าแรกนะคะ ก็จะมีนะคะ การโฆษณาบริษัทเอเจนซี่ต่างๆนะคะ เปิดมาก็จะมีมันเป็นสารบัญอย่างนี้นะคะ นะคะ ก็จะมีรับแปลเอกสาร ถอนฟันทำฟันนะคะ ข่าวสารต่างๆ หลาย ๆ อย่างนะคะ ก็เปิดมาเรื่อย ๆ นะคะ ก็จะมีข่าวสำหรับคนไทยได้อ่านกันนะคะ ข่าวสารจากประเทศไทยหรือว่าข่าวสารที่อยู่ในนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะมีหลาย ๆ หน้านะคะ ส่วนหน้าของการสมัครประกาศรับสมัครงานก็จะเป็นหน้านี้นะคะ อย่างที่เห็นเห็นไหมคะ ก็จะมีรับสมัครพนักงานในครัว พนักงานต้อนรับ พนักงานนวด รับสมัครพนักงานเสิร์ฟ ผู้ช่วยในครัวนะคะ พนักงานทำความสะอาด รับไทยเชฟนะคะ เพื่อนก็สามารถที่จะเช็คคุณสมบัติก่อน แล้วก็ลองติดต่อลองสมัครกับนายจ้างได้ค่ะ เพราะว่าเขามีเบอร์ติดต่อให้นะคะ
เพื่อนๆก็สามารถจะเข้ามาดูการประกาศรับสมัครงานในเว็บไซต์นี้ได้เช่นกันนะคะ เพราะเป็นเว็บไซต์เป็นภาษาไทยนะคะ เพื่อนๆก็จะเข้าถึงง่ายนะคะ ค่อนข้างที่จะนิยมสำหรับคนไทยที่จะเข้ามาหาข้อมูลในเว็บไซต์ เพราะว่าเขามีข้อมูลข่าวสารเนี่ยหลากหลายเลยนะคะ รวมถึงการแนะนำร้านอาหารต่างๆ แนะนำบริษัทเอเจนซี่ที่มีการยื่นวีซ่ารับทำวีซ่านะคะ แล้วก็มีการประกาศขายร้านอาหารด้วยนะคะ เพื่อนๆที่สนใจที่อยากจะมาหาร้านมาเปิดร้านในนิวซีแลนด์ก็มีร้านลงประกาศขายบ่อยมากๆเลยในเว็บไซต์นี้ค่ะ เว็บไซต์นี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งที่เป็นเว็บไซต์ที่ง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นภาษาไทยหมดเลยนะคะ แล้วก็มีการประกาศรับสมัครงานนะคะ จากนายจ้างโดยตรงนะคะ อาจจะต้องการรับคนไทยที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็คนไทยในนิวซีแลนด์ เขาก็จะให้เบอร์ติดต่อไว้ เพื่อนก็สามารถที่จะติดต่อนายจ้างนั้นกลับไปพูดคุยรายละเอียดกับเขาว่าเขาต้องการคุณสมบัติแบบไหน ต้องการคนที่อยู่ประเทศไทยมาทำงานหรือเปล่านะคะ ก็ลองติดต่อลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ดูนะคะ ช่องทางต่อมานะคะ เป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่หลาย ๆ คนสนใจนะคะแล้วก็เป็นที่นิยมในการหางานในเว็บไซต์นี้มาก ๆ เลยนะคะ เป็นช่องทางที่ค่อนข้างที่จะสากลอินเตอร์นะคะ เพราะว่ามีการเข้าถึงได้หลาย ๆ ประเทศนะคะ และเว็บไซต์นี้นะคะเป็นการจัดตั้งขึ้นนะคะในนิวซีแลนด์นะคะ ไม่ใช่คนไทยจัดตั้งขึ้นนะคะ แต่เพื่อนๆสามารถที่จะเข้ามาหางานในนี้ได้นะคะ ซึ่งเว็บไซต์นี้มีชื่อว่า Trade Me .co.nz นะคะ แต่เว็บไซต์ Trade Me นะคะจะมีอยู่หลาย ๆ แบบด้วยกันนะคะ มีทั้ง Trade Me Property เรื่องบ้านนะคะ ทั้ง Trade Me หลาย ๆ อย่างเลยนะคะ เพื่อนก็เลือกเป็น Trade Me Job นะคะ เป็น Trade Me ที่เกี่ยวกับเรื่องหางานนะคะ ก็ search ใน Google เลยนะคะ www.trademejob.co.nz นะคะ ก็จะขึ้นมาเลยนะคะ หน้าเว็บไซต์นะคะ หน้าแรกก็จะขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะ search หาอาชีพตำแหน่งงานที่เราสนใจ แล้วก็ search หา location เมืองที่เราสนใจที่จะไปทำงานเนี่ยเมืองนั้นนะคะ อย่างเช่นนะคะ อาชีพเชฟนะคะ เพื่อนก็ search เลยนะคะว่าเชฟนะคะ เชฟไทยนะคะ มันก็จะขึ้นมาเยอะๆ ให้เราเลือกได้เลยนะคะว่ามีเชฟอะไรบ้างนะคะ และเลือกเมืองที่เราสนใจที่จะไปทำงานนะคะ อย่างเช่นเวลลิงตัน โอ๊กแลนด์ ดีดินหรือว่าไครสต์เชิร์ชนะคะ เพื่อนก็สามารถที่จะเลือกงานแล้วสามารถที่จะหางานได้หลาย ๆ งานได้เลยนะ เพราะว่ามันจะขึ้นมาเยอะมาก ๆ ให้เราเลือก ซึ่งช่องทางการประกาศรับสมัครงานใน Trade Me นะคะ ก็จะมีหลาย ๆ นายจ้างประกาศรับด้วยกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะสมัครงานในตำแหน่งที่รับคนไทยมาทำงานนะคะ เช่นนะคะ เชฟไทยนะคะ อาชีพนวดนะคะ ก็ให้เพื่อนๆ search นะคะ search เป็นตำแหน่งไทยนะคะ เชฟไทย แล้วก็อาชีพนวดนี้นะคะ มันก็จะขึ้นมาเป็นรายละเอียดการประกาศรับสมัครงานจากนายจ้างคนไทยนะคะ หรือเพื่อนๆลองเช็คชื่อดูก็ได้ชื่อของนายจ้างเป็นชื่อภาษาไทยหรือเปล่านะคะ หรือเขาอาจจะเป็นคนนิวซีแลนด์และเป็น partner กับคนไทยนะคะ เราก็ต้องลองพูดคุยกับเขาดูก่อนนะคะ เขาจะให้เบอร์โทรศัพท์และอีเมลเรามานะคะ แล้วก็ลองส่งอีเมลไป ลองส่งข้อความไปถามว่าเราเป็นคนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะคะ เราสามารถที่จะทำงานที่นิวซีแลนด์ได้ไหม คุณรับเรามาไหมนะคะ หรือคุณพูดภาษาไทยได้ไหม หรือถ้าเกิดเขาพูดภาษาไทยไม่ได้ เราก็ต้องจำเป็นที่ต้องคุยภาษาอังกฤษกับเขาไป บางทีเขาอาจจะต้องการรับนะคะ คนไทยที่อยู่ในประเทศไทยเข้ามาทำงานด้วยก็ได้นะคะ และบางทีเขาก็อาจจะต้องการเฉพาะคนไทยที่อยู่ในนิวซีแลนด์ด้วยก็ต้องสอบถามนายจ้างคนนั้นให้เข้าใจกันก่อนก่อนที่จะสมัครงานด้วยนะคะ ช่องทางนี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่มีคนไทยเข้าดูเยอะมากๆ แล้วก็มีนายจ้างคนไทยประกาศรับสมัครงานใน Trade Me Job นี้มากๆ เช่นกันนะคะ ก็เป็นช่องทางที่น่าสนใจมากๆ ที่เพื่อนๆ สามารถที่จะค้นหาตำแหน่งงาน ค้นหา location ที่เราสนใจจะไปทำงานในเมืองนั้นนะคะ ก็เป็นการง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าบางทีส่วนมากแล้วเนี่ยจะเป็นคนไทยมาประกาศรับสมัครงานด้วยตัวเองด้วยนะคะ จะง่ายต่อการพูดคุยกันสื่อสารกันค่ะ ช่องทางทั้ง 3 ช่องทางนี้นะคะ เป็นช่องทางหลักๆนะคะ ที่เอจะมาแนะนำให้เพื่อนได้ฟังกันวันนี้นะคะ เป็นช่องทางที่ นายจ้างคนไทยนะคะ ประกาศรับสมัครงานด้วยตัวเอง และส่วนมากจะต้องการพนักงานนะคะ จากประเทศไทยมา หรือต้องการคนงานแรงงานจากในนิวซีแลนด์ เพื่อนๆต้องเช็คและพูดคุยสอบถามกับนายจ้างก่อน สอบถามให้ดีนะคะว่าต้องการจากที่ไหนนะคะ เพราะตอนนี้นะคะ การยื่นวีซ่าเข้ามาทำงานในนิวซีแลนด์ก็ค่อนข้างยากนะคะ บางคนนายจ้างบางคนอาจจะต้องการคนไทยที่อยู่ในนิวซีแลนด์มาทำงานเท่านั้นนะคะ เอแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ ลอง add เข้าไปในกลุ่มเพจ Facebook เหล่านั้นนะคะ กลุ่มคนไทยในนิวซีแลนด์นะคะ ลองเข้ามาดูนะคะ ก็ให้เพื่อนๆแวะเวียนเข้ามาดูบ่อยๆ บางทีเราก็จะได้งานจากเพจ Facebook คนไทยในนิวซีแลนด์นี่แหละค่ะ เพราะว่าเอก็ได้งานจากเพจ Facebook คนไทยในนิวซีแลนด์นี้เช่นกันค่ะ ส่วนช่องทางอื่นๆนะคะ ก็มีนะคะ อย่างเช่นช่องทาง seek.co.nz นะคะ และเพื่อนๆสามารถที่จะหาดูช่องทางอื่นๆได้นะคะ เอทำไว้คลิปนี้นะคะ ซึ่งช่องทางเหล่านั้นนะคะ จะเป็นอีกช่องทางที่มีการค่อนข้างที่จะใช้ภาษาอังกฤษเยอะนะคะ แล้วก็เป็นช่องทางที่เปิดรับสมัครหลาย ๆ ประเทศเข้ามา ไม่ใช่เป็นช่องทางสำหรับคนไทยอย่างเดียวนะคะ ก็จะยากกับเพื่อนๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าก็จะเปิดกว้างสำหรับอาชีพอื่น ๆ ที่สำหรับคนที่เขามีทักษะมีคุณสมบัติมาก ๆ แล้วก็มีคุณสมบัติในภาษาอังกฤษค่อนข้างที่จะเก่งมาก ๆ ก็สามารถที่จะเข้าไปดูไปสมัครในเว็บไซต์เหล่านั้นได้ เป็นอีกหลาย ๆ ช่องทางที่เป็นทางเลือกให้เพื่อนสามารถที่จะหางานกันได้ค่ะ ในคลิปวันนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆได้บ้างนะคะ เพราะว่าก็มีเพื่อนๆสอบถามเอกันเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะ เกี่ยวกับวิธีการสมัครงานหางานได้จากที่ไหนหานายจ้างได้จากที่ไหนนะคะ ซึ่งเอก็เคยได้ทำคลิปไปแล้วนะคะ เมื่อคลิปนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้เอก็จะมาแนะนำช่องทางหลักๆ ให้เพื่อนได้ฟังกันนะคะ เกี่ยวกับช่องทางที่คนไทยนะคะ สามารถที่จะมาสมัครงานมาทำงานนิวซีแลนด์ได้ไม่ยาก เพราะว่ามีนายจ้างคนไทยประกาศรับสมัครงานหาพนักงานนะคะ ทั้งประเทศจากในประเทศไทยแล้วก็ทั้งในนิวซีแลนด์นะคะ ก็จะเป็นการง่ายสำหรับเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าจะไม่ค่อยมีภาษาอังกฤษมากเท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นภาษาไทยนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ เอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เอด้วยนะคะ และถ้าเพื่อนๆมีคำถามก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะคะ เอจะรีบมาตอบให้เพื่อนๆและสำหรับคลิปหน้านะคะ ฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ เวลาคลิปอัปโหลดขึ้นมานะคะ เพื่อนก็จะได้เห็นขึ้นมาตึงขึ้นมาเลยนะคะ ก็จะได้รู้ข่าวสารทันท่วงทีนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย